โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เราจะมาเล่นฉีกัน เป็น skin ใหม่นะครับ ใน rank ถ้าใครยังไม่ได้เล่น rank ก็สามารถไปเล่นได้นะ เดี๋ยวเราจะไปโซนเลนมังกรกันเลยนะ ถ้าใครอยากดู skin ให้มันชัดๆ เดี๋ยวผมจะซูมให้แล้วกันนะ แบบนี้นะครับ skin ก็ถือว่าสวยเลยนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ creep แล้วก็น่าจะเอายอน ยอนน่าจะได้นะ flicker เก่งจังเลย อุ้ยแรงอ่ะ mage แรงมาก mage ตัวใหม่ เดี๋ยวผมก็อาจจะมารีวิว mage ตัวใหม่ก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้เราจะไปไหนต่อก็ไม่รู้แล้วนะ คิดอะไรไม่ออกเลย เดี๋ยวรอเคลียร์เลน wave นี้แล้วก็แล้วกัน เฮ้ยยอนมา เอายอนดีกว่า งัดได้ ยอนแม่งผลักอ่ะ เอ้า flicker ไม่ได้ด้วย เอ้า เอ้า อันนี้เป็นช็อตโง่นะครับ ก็อย่าหิวมากนะ เมื่อกี้ผมหิวเกินไป ต้องขอโทษด้วย เมื่อกี้ผมหิวเกินเหตุ อันนี้ก็ไม่ได้อะไรก็ฟาร์ม creep ไปก่อนนะ อันนี้เป็นของที่เพื่อนเราเหลือไว้ให้ ไม่ได้เหลือเราก็แค่อยากเวล4เร็วๆ ฉี่นี่ถ้ากด ulti นี่ก็ถือว่าเยี่ยมเลย โป้ง เรียบร้อย เฮ้ยยอนโลด เฮ้ยยอนรอดได้ไงเนี่ย ไม่ใช่โลดนะ เมื่อกี้พูดผิด เมื่อกี้พูดผิด ตัวละครใหม่นี่น่าเล่นจังเลย แรงเหรอมึงไอ้เหี้ย โหแม่งเช็คพุ่มดีด้วย ฟิล เกมนี้น่าจะชนะนะ เพราะว่าเขามีเมจ3ตัว น่าจะสู้เราไม่ได้หรอก เดี๋ยวออกแค่ไอ้นั่นของกันเมจ เอ้ย ของกันเวทก็ได้ละ เดี๋ยวไปเล่นยอนดีกว่า ยอน flicker ไอ้เหี้ยโหย ยอนแม่งเอาตัวรอดเก่งจังเลยนะ โป้ง หนีเร็วจัง ไม่มีอะไรก็เรียบร้อย คิดซี่ได้ด้วย ถ้าใครอยากจะเล่นฉีแบบ ผมก็เพิ่งเล่นฉีเป็นมือใหม่เลยนะ skill 1นี่ เอาตีทำ ถ้าพุ่งไปแล้วตีธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นชีฟหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไร มันก็สามารถได้นั่นได้นะ สามารถดูดเลือดได้นะ ถ้าพุ่งไปแล้วตีธรรมดา มันก็จะดูดเลือดนะ แต่ตอนนี้น่าจะตาย สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่า skill หนึ่งมันสามารถดูดเลือดได้นะ ถ้าพุ่งไปแล้วตีพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ไอ้เหี้ยติดอ่างแล้วแต่ พูดย้ำไปแล้วนะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะ ผมมีคลิปมาหลอดด้วยนะถ้าใครอยากดู น่าจะลงคลิปไฮยาเตะไป ไม่อยากดูก็ไปดูได้นะ กดติดตามไว้ให้หน่อยก็ยังดี ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากหรอก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปโซนเลนล่างกันเลยนะ เคลียร์ wave creep เสร็จแล้ว ไม่น่าจะมีใครดักนะ โบง เจาะเกาะ skill 2นี่เป็น skill เจาะเกาะนะครับ ฉีอ่ะ โอ้แล้วฮายาเตะว่ายังไงอ่ะ โอเคนะฮายาเตะก็ตายไปแล้วนะ เพื่อนอย่าเพิ่งกดยอมแพ้ เรายังสู้ได้เพื่อน รอของเราเกิดก่อนเพื่อน เดี๋ยวเราช่วย มานี่ดิ เนี่ยดู โอ้โห skill หนึ่ง เอาจริงนะ ผมคิดว่า ของกันเวทผมยังไม่ออกเลย ออกแบบเงินจนมาก อุ้ย เมื่อกี้ไม่โดนเหรอ นึกว่าโดนนะนั่นน่ะ เมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้โดนนะ ตายได้นะ ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะ ในการเก็บเกี่ยวฉี ผมก็น่าจะเล่นฉีไปให้โล่มันถึงโล่เงินก็พอละ ฉีเป็นตัวที่โหดมากในแพทเนี้ย ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถเล่นได้นะฉีอ่ะ มันมีแจกฟรีอยู่อ่ะ ถ้าใครทำกิจกรรมนะ เนี่ยดูดิ skill หนึ่งดูดเลือดแบบโหดมาก แล้วก็ยังเป็นตัวที่เคลียร์ creep ไวมาก ใช้ skill 2นะ ตอนแรกๆตอนแรกๆเพิ่งเข้าเกมก็สามารถ ใช้ skill 2เพื่อเคลียร์ creep ก่อนนะ แล้ว skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวใครเบื่อว่าไม่มีเอฟเฟกต์นะ skin นี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะ เป็นธรรมดา เรียบร้อยเก็บไป1ตัว ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษด้วย พอวิ่ง โอเค พอวิ่ง พอว่า เอ้ย พอ เออ ถูกแล้ว โอ้ เทนแม่ง ปัง อุ้ย ไม่โดน ไอ้เหี้ยยอนจะตายอยู่แล้วนั่นน่ะ เมื่อกี้ไม่โดนเหรอ <coughs> skill ulti มันแบบใกล้มากๆอ่ะ แบบใกล้ชิบหายเลย ก็เลยแบบ ถ้าใครเล่นแบบไม่เซียนก็อาจจะแบบพลาดแบบผมได้นะ โอ้โห แล้วโดนดัก เมื่อกี้โดนดักนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปเลยดีไหมเนี่ย ตัดไปตอนที่เราเกิดแล้วดีกว่า ตัดไปเลย ล้อเล่นนะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดหรอก เดี๋ยวเราเคลียร์ wave creep เคลียร์อะไรกันก่อน แล้วค่อยไปเติมไฟกับเพื่อนนะ เราก็ไม่ได้ไล่คิวอะไรขนาดนั้น ส่วนของก็ออก ไม่ต้องออกตามก็ได้นะ จุดเนี้ยเป็นจุดที่ดีมากที่ขี่น่าเล่น แต่ผมก็ไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้น อาจจะทำแบบพลาดไปนิดนึง โห เพื่อนเราทูเรนกับคิตตี้โดนเก็บไปละ ไม่ได้ว่ะ เข้าไม่ได้อะ เพื่อนเราขอโทษนะ ถ้าเข้าไปตอนนี้เราโดนลุมสกรรมแน่ กลับไปเคลียร์ wave creep ที่บ้านก่อน เมื่อกี้อาจจะเข้าได้นะ แต่แบบไม่กล้า ขี้ป๊อตอะ มีอะไรปะล่ะ แล้วว่ายังไงอะยอน โอ้โห ยอนมึงยังรอดไปได้อีกอะ มึงจะเกินไปแล้ว หนังเหนียวชิบหายเลยยอน ไม่มีใคร ไม่มีใคร อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ เลยนะ อุ้ย เคลียร์ชีฟเอาเงินก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปไหนกันดีก็ไม่รู้อะ บงว่าไงจ๊ะ อุ้ย ตายว่ะ แล้วฮายาเตะว่ายังไงอะ ฮายาเตะน่าจะรอดนะ ของเราก็เกิดแล้วนะ เดี๋ยวออกตัดเลือดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราออกเกาะตายเกิดกันเลยนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ โห โห เทนไม่ตายด้วย เทนถึกมาก ถึกเกิน เทนออกของอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ออก อ๋อ มันออกดูดเลือดนี่เอง เดี๋ยวเรามาโซน dark กันก่อน เปิด dark ให้แล้วเพื่อน เดี๋ยวเราเปิด dark เสร็จ เดี๋ยวเราก็จะลงไปเลนล่างไปเคลียร์ creep กันนะ เคลียร์ creep เสร็จก็น่าจะตีป้อมต่อเลย ง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไปเคลียร์ creep ก่อน ใช้ skill 2เคลียร์ creep นะครับ มันจะเคลียร์ไว เฮ้ย เทนมาว่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเทนเพื่อน พ่อง อุ้ย มันหลบ skill ได้ เฮ้ย ไม่ได้นี่หว่า skill ก็โดนนี่ โห มันอยู่ในพุ่มเหรอวะ ตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ดูนะครับ หรือว่าไม่ดูก็ได้นะ บาย